ครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาดูปัญหาของรีเลย์สตาร์ท ของตัวเจ้าคลิกคาบูตัวนี้นะฮะรุ่นเก่า เวลาสตาร์ทเนี่ยมันจะ มันจะไม่ติดนะครับ คือเวลาเราต่อตรงมันมันก็ติด สำหรับตัวไดสตาร์ทนะฮะ พิสูจน์แล้วว่าไดไม่เสียแต่ว่ามีเสียงแก๊ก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 อยู่ตรงนี้ แสดงว่าไอตัวรีเลย์สตาร์ทเนี่ยมัน มันจ่ายไฟไม่ ไม่ไปตลอดนะครับ มันเลยทำให้สตาร์ทไม่ติดนะครับ ยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับ อาการจะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่นะ ผมก็ สันนิษฐานเบื้องต้นว่าน่าจะมาจากตัวรีเลย์สตาร์ทตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าผมผมลองต่อโดยตรงแล้วเนี่ยไดไม่มีปัญหานะฮะ ผมก็ จะลองเอาตัว ตัวใหม่มาเปลี่ยนดูนะครับ ว่ามันจะหายจากอาการมันจะสตาร์ทติดหรือเปล่า นะครับ ตัวใหม่ผมก็ ซื้อมานี่ยังไม่ได้ใส่เปลือกนะฮะถอดเปลือกออกไปก่อนเอามา test ก่อนนะฮะ ถ้าใส่แล้วหายก็แสดงว่า เป็นสาเหตุเบื้องต้นนะครับ แล้วก็จะสามารถกดสตาร์ทเครื่องยนต์ได้นะฮะ คือตัวนี้มันจะเป็น ลักษณะการทำงานคือมันจะเป็น solenoid switch นะครับ มีไฟจ่ายมาที่ solenoid solenoid ก็จะมา เปิดสวิตช์ ให้จ่ายไฟไปที่ไดสตาร์ทนะครับ เพราะนั้นถ้า solenoid ตัวนี้ เสียหรือว่าจ่ายไฟไม่ต่อเนื่องเนี่ย มันจะทำให้ไดสตาร์ททำงาน เป็นลักษณะเหมือนเมื่อกี้นะครับ กึกๆนะฮะ อันนี้ผมเปลี่ยนแล้วนะครับอ่าลองดูว่ามันจะหายไหม ก็สามารถใช้การได้นะครับ สำหรับพี่ๆที่ประสบปัญหานะฮะ รุ่นนี้เก่าๆมาก็เป็นบ่อยนะครับ ว่าสตาร์ทติดค่อนข้างยาก สาเหตุหนึ่งมาจากตัว solenoid สตาร์ทนี่นะฮะ โอเค ก็ใช้การได้ครับ เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นโดยตัวเองได้นะฮะ ก็ลองศึกษาดูลองใช้การดูนะครับ โอเค